โอเค
ตัดสินใจแล้วครับ
จ้ะ
มาจากจังหวัดไหนครับ
อันนี้ เนี่ยฉันอยู่ประสุกนี่
สุรินทร์สุรินทร์
เอออยู่ผาสุก
เองนี่ตัดตัดตัด
เออพ่อปล่อยเลย
ตัดเอาผมก่อน
ปล่อยเด้อลูกเดี๋ยวจะทำให้ ครับ อันนี้มาจากประสุก เชิญเข้ามานิดนึงแล้วจะถามว่าเอาเอาผมมาไว้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประสุกเตาปูน
สี่ห้า
อันนี้คือช่างอ้อนบาร์เบอร์นะครับนี่
สี่ห้า
ผมเนี่ยเอาไว้ยาวมาสี่ปีแล้ว แต่จะมาตัดเป็นรองทรงสมชายเข็มกลัด อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับนี่โอ้โหผมเสียดายผมมากเลยดูนะครับเดี๋ยวผมหันหลังให้ดูปื๊ด อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับนี่จับยกได้เลยมีกองเชียร์มาด้วย แต่ว่าผมจะตัดให้เป็นทรงของสมชายเข็มกลัดได้รู้แล้วว่าเป็นรองทรง รองทรงฟรีสไตล์ครึ่งหู ด้านหลังจะเป็นรองทรงนะครับ ดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับ หันมาทางนี้นิดนึง ผมจะตัดแบบง่ายๆนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมหันให้
เอาผมให้ฉันดาเอาผมหมัด
เดี๋ยวรู้อยู่รู้อยู่เดี๋ยวทำให้
ฉันจะเอาผมไปขาย
อยากจะให้มันออกกล้องชัดๆ กล้องมันยังไม่ชัด
มันต้องย้างหมัด
อืมไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บนี่เอออย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวตัดให้ดู ปึ๊บ ตัวยางรัดผมก็มีนะครับ ให้ถือไว้เส้นหนึ่ง ถือไว้รัดเดี๋ยวผมทำให้ไม่ต้องรัดตรงนี้หรอกนี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แหละมายืนข้างหน้า ยืนข้างหน้าไป เดี๋ยวคอยรัดยาง
เดี๋ยวก่อนไหมเขาไปหนึ่งว่ะ
อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับผมเสียดายมากเลยผม แต่ผมจะตัดให้ดูอย่างนี้นะครับคือจะเอาผมออกก่อน เต๋าสมชายเข็มกัดเนี่ย
วีก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเลยครับ ช่างชำนาญการดูนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนศูนย์ศูนย์เนี่ย จับปัตเตอร์เลียนอย่างนี้นะครับเนี่ย ตัดอย่างนี้เลยครับเนี่ย เป็นจะเป็นทรงของมันเลย ดูนะครับ ถ้าเราใช้ยางรัดเราจะกะไม่ได้ ดูให้ชัดนะครับชาวเน็ตครับ อันนี้ผมยังไม่ตัดผมจะทำให้ให้คุณวันชัยนี่จับภาพให้ได้ก่อน ว่านี่วิธีตัดแบบทรงรองทรงสมชายเข็มกลัด ชื่อรองทรง ต่ำด้านหลังแต่ด้านบน และด้านข้าง จะเป็นฟรีสไตล์นะครับ ดูวิธีตัดของช่างอ้อน ง่ายๆนิดเดียว ถ้าเราใช้กรรไกรหนีบมันจะไม่ได้ผมส่วนยาวไว้ ดูนะครับ อันนี้เป็นคนที่เกิดอยู่บ้านดงบ้านประสุกเราเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ตำบลประสุกอำเภอชุมพวงเนาะ
ครับ
แล้วเอาไว้ผมมาแล้วสี่ปีใช่ไหม
ครับ
นี่คือวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับเนี่ย และผมส่วนนี้ ถ้าใครจะประมูลเอาก็ได้ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่ะ <laughs> คนคนเอามามัดผมไว้ก็ต้องยืนมัดให้ดูด้วยอ่านั่นนะ ครับอันนี้เป็นวิธีตัดตัดทีเดียวนะ ถ้าเรียกถ้าถ้าถ้าเรียกผู้หญิงเขาก็เรียกว่าทรงบ๊อบเทดูนะครับนี่ ปึ๊บนั่นเห็นไหมเป็นบ๊อบเทแล้วแต่ว่าผมจะแต่งให้เป็นรองทรง อันนี้ให้ดูตัดทีเดียวเนี่ยมันเป็นบ๊อบเท เดี๋ยวผมจะลองหวีให้ดูบ๊อบเทมันเป็นไง นี่ตัดครั้งเดียวนะ ปึ๊บ ดูนะครับทีนี้ดูด้านหน้า ตัดออกทีเดียวเนี่ยเป็นบ๊อบเทเลยเห็นไหมครับ นี่ชื่อผู้หญิงเขาเรียกว่าบ๊อบเท แต่เขาจะมาตัดให้ให้มีความยาวอยู่ประมาณคิ้วประมาณหูนี่ อันนี้ตัดครั้งเดียวนี่เป็นบ๊อบเทให้ดูจนรอบเลยนะครับเนี่ย อ่านี่บ๊อบเท นะ แต่ทีนี้ผมจะเอาเป็นรองทรง ให้ดูชัดๆนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนสวมเบอร์สี่ สวมเบอร์สี่นะครับเนี่ยดูเบอร์สี่แล้วปัตเตอร์เลียนศูนย์ สวมเบอร์สี่นี่เป็นบ๊อบเทแล้วนะทีเดียวนะตัดทีเดียวนะ ทีนี้เขาจะเอาเป็นทรงตามแบบ ตามแบบนี้ช่างอ้อนก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่ารู้อันนี้โอ้โหบ๊อบเทสวย สวยมากๆเลย
เวลาเสยมันก็
อ่าแต่อันนี้เขาจะเอาครึ่งหูนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนสวมเบอร์สี่ แล้วดึงลง ดึงลง ดึงลง ซึ่งใช้กรรไกรซอยฉีดน้งฉีดน้ำก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ผู้ถนัดของแต่ละคนนะครับ นี่ ให้อยู่ราวๆครึ่งหู ดูนะครับ จะเอาเนื้อริมใบหูก็ได้เอาครึ่งหูก็ได้แต่อันนี้เขาต้องการอย่างนี้ครับต้องการครึ่งหู เพื่อที่จะให้มันสวยเป็นรองทรง เต๋าสมชายเข็มกลัด เห็นไหมครับ จับมาดูปลายจมูกดูครึ่งจมูก ดูครึ่งหูครึ่งปลายครึ่งจมูก โดยใช้ฟันเบอร์สี่เป็นตัวตัด นะครับเนี่ย ให้ชาวเน็ตไอดอลติดตามดูว่าเอ๊ะช่างอ้อนทำไมแกทำง่ายๆดูนะครับดึงมากึ่งกลางใบหูแล้วก็ตัด ระหว่างปลายจมูกติ่งหู ทำไมแกถึงทำได้โดยไม่ต้องใช้กรรไกรอย่างเงี้ย มันคอนเทนต์เรามันอยู่ในหัวแล้วทีนี้ พอมาได้รับนโยบายการตัดเราจะรู้ทันที ตัดครั้งเดียวเป็นบ๊อบเทนะเมื่อกี้เนี่ย แต่อันนี้จากบ๊อบเทมาเป็นรองทรงต่ำแล้วก็ เป็นเต๋าสมชาย เข็มกลัด เมื่อสมัยก่อน นักร้องคนนี้ดังมากเนาะครับเนาะ ดังไหม
ครับ
อ่านะดู อันนี้ข้างเดียวนะครับนี่ ด้านบนก็ไอตัวนี้เป็นหวีในตัว หวีลงมาหวีลงมาแล้วก็มาดูปึ๊บ ปึ๊บให้ดูด้านหลังนะครับทีนี้ อ่าให้ดูด้านหลังปึ๊บ ปึ๊บ ให้มายืนตรงนี้คนเชียร์กองเชียร์ต้องมายืนด้วยลุ้นด้วยลุ้นด้วย มีกองเชียร์ที่น่ารักแล้วก็กองเชียร์
เท่ๆนะรอๆนะ
เอาเถอะนะรอแน่นอนรับรองได้เลย
ใช่ไหม ตลก
อ่ารอเลย
ของเขาก็หนาเลย
เข้าเลยไม่มีไม่มีพลาด
จำแกจำไม่เก่งได้ไหม
จำได้เก่งดังมากเก่งดังมาก
น้องชายฉัน
เก่งมีคนติดตาม
จากล้านวิวแล้วด้วย
แปด แปดแสนห้าคนติดตามแต่ในในรีวิวมันสองล้านแล้วมั้ง ทีนี้เราดูครั้งนี้เสร็จแล้วเรามาดูอีกข้างหนึ่ง ดูนะครับนี่ให้ดูชัดๆเลย อีกข้างเราก็เอียงอันนี้ไปนิดนึง อืม ให้ดูชัดๆนั่น ดึงมา ปลายจมูก ปึ๊บ ปลายจมูก ถ้าเราทิ้งปลายจมูกเราจะไม่ได้ทรงในภาพ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง กึ่งกลางใบหูปลายจมูก จากทรงผมเมื่อกี้นี่ยาวมากยาวจริงๆยาวจนสองปีสี่ปีอะครับ
ใช่ ยาบบ
ไอเสือ
ฮะ
ไอเสือ โยกโทรชนกัน
ตรงด้านหลังนี่เราดึงหวีให้เฉียงมาทางซ้ายนะครับไม่ไม่ดึงลงตรงนะอันนี้เน็ตดอนไอดอนถาม ว่าทำไมจะทุยข้างหลังจะทุย ถ้าทำให้ข้างหลังทุยเราต้องดึงย้อนกลับมาอย่างนี้ ดึงย้อนกลับมา จับปลายที่มันยาวอย่างนี้ถ้าเราใช้หวีก็ได้เราไม่ใช้ก็ได้ เอาความเหมาะสมของดุลยวินิจว่า ทรงมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆดูนะครับเนี่ย ปึ๊บแล้วมันมีอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่จะทำให้เหมือนจริงๆเราดูด้านหลังนะครับทีนี้ เอานี่สวนลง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  แยกฝั่งซ้ายกับแยกฝั่งขวาก็เหมือนเราซอยคีบซ้ายกับคีบขวาแหละครับแล้วยกขึ้นสี่สิบห้าองศาเหมือนกันครับ แต่เราใช้ฟันปัตเตอร์เลียน สไลด์ซ้ายขวา ถ้าภาษากรรไกรเขาเรียก scissor ซ้ายขวา ยกเก้าสิบองศาความยาวสี่นิ้วห้านิ้ว ไอดอลถาม นี่ผมทำให้ดูพอเป็นแนวๆดูนะครับข้างหน้าเนี่ย มันเป็นทรงแล้ว ทีนี้ถ้าจะทำให้เหมือนสมชายจริงๆผมจะมีอีกขั้นตอนนึง ให้ดูขั้นตอนต่อไป ทุกคนเขาจะแบ่งผมแต่ผมจะแบ่งเหมือนกัน ดูวิธีแบ่งผมเนี่ยสกิปตัวละสิบบาทเนี่ย เราดันขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ย ดันดันดันผมด้านล่างนี่ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บ ตัวนี้มันเหยียดได้มันเป็นหวีในตัว ปึ๊บ แล้วผมจะเอาหวีมากรีด หวีมุมที่มันเป็นเหลี่ยมนะ กรีดจากมุมหน้าผากให้มีรอยโค้งตามหลังใบหูหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน ปึ๊บ ปึ๊บมันเป็นเทคนิคของช่างอ้อน แต่ซึ่งคนอื่นจะทำยังไงก็ไม่ขัด ไม่ขัดศรัทธาเขา แล้วก็เอาเบอร์สองสวมฟันปัตเตอร์เลียน โอ้มันวางไม่อยู่ เอาเบอร์สองสวมฟันปัตเตอร์เลียน เอาหวีโต้มาคืน ครับแล้วก็สวนขึ้นอย่างนี้ดูนะครับ สวนขึ้นเบาๆสวนขึ้นเบาๆหรือว่าจะยกขึ้นสี่สิบห้าองศาตัดเบาๆตัดเบาๆตัดเบาๆอย่างนี้ มันมันมีค่าเท่ากันค่าเท่ากับอย่างนี้คีบ มีค่าแบบเดียวกันแต่เราใช้หวีแทน หงายฟันหวีออกสามสิบองศาสันหวีติดหนังดูนะครับเนี่ย สันหวีมันจะติดอยู่กับหนัง นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ผมจะทำให้ดูเลยชัดเลย นี่ แล้วก็เอาด้านหลังนี่สวนขึ้นหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนให้มุมด้านข้างนี่ติดกับหลังใบหู นี่ เขาเขาต้องการความยาวครึ่งหู นะ แล้วเราก็ปล่อยตัวนี้ลงมา โทษนะครับ ปล่อยลงมามันจะเหมือนในภาพเลย เหลือขนาดนี้เวลาเขาหวีเขาก็จะทัดไปอย่างนี้นึกออกไหม เวลาเขาปล่อยมามันก็จะเหลืออยู่ประมาณในภาพเลยนะ ปึ๊บนี่เสร็จแล้วครับฝั่งนี้แล้วก็ข้างหลังจะทุย แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับฝั่งนี้ อื ดูฝั่งนี้ชัดๆเลย ว่า ผมก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างแหละ ดูนะครับปึ๊บแบ่งผมไป แบ่งผมไปปึ๊บ แล้วก็แบ่งผมไป ก็แบ่งผมไปอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็กรีดผมส่วนนี้ออก กรีดผมส่วนนี้ออกให้อยู่มุมหน้าผาก ปึ๊บนี่ ให้กรีดออกอย่างนี้ อีกตัวหนึ่งถ้ามันไม่ดีแล้วก็แบ่งใหม่ได้กิฟของเราเนี่ยแบ่งใหม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นพี่ชายหรือน้องชายเก่ง
อ๋อผมเป็นแฟน
เป็นเป็นเป็นเขยหรือเป็นเพื่อนเขา
เป็น แฟนผี
เออแต่แฟนนี่เป็นพี่ของเก่งใช่ไหม
ครับ
ครับ ผมก็สัมภาษณ์เพื่อไม่ให้วิดีโอมันตาย สัมภาษณ์ว่าที่มาตัดนี่เพราะเคยเห็นคุณเก่งเขาตัดแล้ว
แล้วเขาดัง
เขาดังแล้ว
ใช่เขาตัดแล้วเขาดัง
นี่ก็เหมือนกัน ทุกคนจะเข้าใจเลยว่า เข้าใจตรงที่ว่าเห็นเห็นชัดไหมเออไม่ชัด เอียงๆให้นิดนึงเอออย่างนั้นอย่างนั้นเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะตก ต้องต้องดัดอย่างนี้ เหล็กมันดัดได้เออ นี่ ผมต้องใช้มุมแบบนี้ ครับ ทีนี้เราก็เอาเบอร์สองมาเหมือนเดิม จากมุมหน้าผากแล้วก็สวนขึ้นเบาๆอย่างนี้ เทคนิคของที่ช่างทั่วๆไปเขาทำนะผมให้เทคนิคไปคือเอาหวีตักเข้าไปเต็มแต่สันหวีเขาจะแนบอยู่หางคิ้วหงายฟันหวีสามสิบองศา ดูได้เลยนะครับ นี่ เทคนิคเขาเป็นอย่างนี้ปึ๊บ สันหวีนี่สำคัญมาก หงายออกสามสิบองศาด้านหลังหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน ด้านหลัง ครับนี่ ปึ๊บนี่ เราก็ดูอย่างนี้แหละครับหวีลงมาพอหวีมาปุ๊บได้ขนาดนี้ สันหวีแนบติดหางคิ้วหงายฟันหวีสามสิบแล้วก็ตัดออก ตัดออกให้ชัดๆเลย ชั้นใดก็ชั้นนั้นถ้าเอามือคีบเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันแต่เขาเฉียงซ้ายและเฉียงขวา ครับ อืมเห็นไหมครับ ปึ๊บ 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 ปึ๊บแค่นี้มันก็เป็นทรงแล้ว คำว่ารองทรงข้างหลังเนี่ย เราก็เอาเอาหวีออก ดูนะครับ เอาหวีออกแล้วก็หวีดูมันจะเหมือนในภาพเลยดูนะครับปึ๊บนะ ผมเห็นในภาพแล้วมันจะอยู่ขนาดนี้ แล้วก็เหมือนแล้วก็มาดูข้างหลังทีนี้ ข้างหลังนี่ โอ้โห เหมือนเต๋าเลยคราวนี้ ยังไงก็สวยไม่ต้องใด ทีนี้ดูข้างหลังนะครับใช้เบอร์สี่ ใช้เบอร์สี่สวมเบอร์สี่นะครับ สวมเข้าไป แล้วเราก็ จัดการให้เรียบร้อยแล้วก็เสยขึ้นนะครับเบอร์สี่นี่ เสยขึ้นให้ดูชัดๆเลยนะครับ เสยอย่างนี้นะครับเนี่ย เสยปื๊ด ผมยืนที่แคบไป เสยขึ้นอย่างนี้ ให้อยู่ในแนวกึ่งกลางใบหูแต่ใช้เบอร์สี่ สวนขึ้น สวนขึ้นที่เอาหวีสักลงอย่างนี้เพื่อไม่ให้ผมมันมันหนีจากหวีตัวล่าง เสยขึ้น เสยขึ้นจุดประสงค์ของการจับหวีแบบนี้เพราะต้องการบังคับผมให้ มันไม่หลบหนีจากฟันปัตเตอร์เลียนด้านล่าง เดี๋ยวจะหาว่าจับหวีไม่ถนัดทำไมสอน ก็ขอบคุณที่ติชมมาด่ามาก็ชม ไอดอลทุกคนก็น่ารักทุกคนแล้วก็ดีทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับอันนี้เป็นวิธีตัดรองทรง ด้านหลังง่ายๆ ถ้าจะให้สวยอีกทีหนึ่งนะครับพอเราทำอย่างนี้เสร็จ เราก็เอาปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์มาโดยใช้ไร้สาย ทำงี้นะครับไร้สาย ให้ดูนิดนึงให้ลงต่ำนิดนึงนะให้ดูชัดๆเลย นี่ ไร้สายนี่ทำขอบ แต่ง แต่งให้มันเข้าฉาก ตัว U ตัว L แล้วแต่เราจะเอา ถ้าตัว L ก็ฉาก ฉากอย่างนี้เขาเรียกตัว L ถ้าตัว U ก็ลบเหลี่ยมออก เท่านั้นแหละครับวิธีการสอนเทคนิคของช่างอ้อน ผมจะยาวมาแค่ไหนก็ได้ ตัดให้เป็น ยังไงได้หมด อยู่ที่อยู่ที่เขาเรียกอะไรนะไอ้คอนเทนต์ของคนตัด แล้วก็ความพยายามของคนตัด ว่าจะเอาแบบไหน คอร์ด A คอร์ด B คอร์ด C G minor D minor sharp minor ก็แล้วแต่เราจะเล่นไป Social Life Network ก็บอกว่าเล่นได้ถ้าเล่นไม่ได้ก็บอกว่าเล่นไม่ได้ นี่แหละครับให้ดูจนรอบเลยทีนี้อ้าวมันจะเข้าในทรงเลย ถ้าจะเอาเป็นรองทรงเราก็เล็มอีกแบบนึง นี่ ชัดคุณทุกคนมีคิ้วมีหูมีตาเอาตรงนั้นเป็นแบบ ถามว่าเอาตรงไหนเป็นแบบ ครับผมให้ไอรอนดูวิธีตัดครับขอบคุณครับ